วันสำคัญทางโซเชียล รวมวลีเด็ดที่ต้องจารึกลงประวัติศาสตร์ชาติไทย วันที่ 7 กรกฎาคม พศ 2561 บนรถตู้โดยสาร โดยมีผู้ถ่ายคลิปเหตุการณ์ ขณะที่ผู้โดยสาร2คน คนหนึ่งนุ่งห่มจีวร มีลักษณะคล้ายพระสงฆ์ อีกคนหนึ่งเป็นฆราวาส มีการต่อปากต่อคำกัน โดยชายสวมจีวรนั่งหน้ารถ ส่วนฆราวาสนั่งด้านหลังรถ เจ้าของคลิปได้บรรยายว่าฝ่ายชายสวมจีวรแซงคิวคนอื่นก่อนขึ้นรถตู้ รวมไปถึงยังแสดงกิริยาไม่เหมาะสมบนรถที่ทำให้อาจเกิดอันตรายและอุบัติเหตุได้ ทำให้ผู้โดยสารที่เป็นฆราวาสไม่พอใจ จึงตะโกนไล่ให้ลงจากรถ จนกลายเป็นวลีในตำนานขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกูจะแจ้งกูจะแจ้ง มีใบไหมนิมนต์ลงบัดเดี๋ยวนี้ ปราชิก และอันที่ติดหูมากที่สุด
อีกระเทยมึงไอ้อีกระเทยมึงไอ้อีกระเทย
ท่ามกลางเสียงห้ามของผู้โดยสารท่านอื่นๆ จึงเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในวันสำคัญของชาวเน็ตที่จะไม่สำคัญทางศาสนา แต่ฮาสำหรับพุทธศาสนิกชน JoytotheWorld วันที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2562 ในลานส่วนกลางของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง มีผู้หญิงสูงอายุหรืออาม่าเข้ามาใช้พื้นที่และใช้เสียงดังในบริเวณโรงเรียน จนทำให้เด็กนักเรียนที่ต้องอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบไม่มีสมาธิ โดยในคลิปจะเห็นว่ามีน้องนักเรียนคนหนึ่งเข้าไปแจ้งและขอความร่วมมือกับอาม่าให้ลดเสียงลง แต่อาม่าไม่พอใจที่น้องนักเรียนที่อายุน้อยกว่ามาสั่งสอน จึงบันดาลโทสะและตบเข้าไปที่หน้าของน้อง ซึ่งฝ่ายนักเรียนที่โดนตบก็มีปฏิกิริยาเคมีตอบสนองที่รวดเร็ว เมื่ออาม่าโดนหยุมน็อกคาเก้าอี้ เพลง JoytotheWorld ในโรงเรียนก็ถูกเปิดขึ้น จึงเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในวันสำคัญของชาวเน็ตที่จะไม่สำคัญทางศาสนา แต่ฮาสำหรับคริสตศาสนิกชน และเหมือนเป็นสัญญาณบอกว่าใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้ว วันกระเทยผ่านศึกวันที่ 4 มีนาคม พศ 2567 บริเวณสุขุมวิท 11 เหล่าพี่กระเทยไทยรวมตัวกันโดยมิได้นัดหมาย เพื่อกู้ศักดิ์ศรีกระเทยไทยจากกระเทยฟิลิปปินส์เป็นวีรกรรมที่ต้องจารึกไว้บนแผ่นดินไทย โดยต้นเรื่องคือกระเทยฟิลิปปินส์ 20 กว่าคนเข้ามาหาเรื่องกระเทยไทย 3-4 คน จนได้รับบาดเจ็บคิ้วแตก และมีการโพสต์คลิปเหยียดกระเทยไทยลงในโซเชียลมีเดียในวันที่ 3 มีนาคม วันถัดมากระเทยไทยฮึดสู้ ประกาศรวมพลกระเทยไทยทั่วประเทศมากอบกู้เอกราชบนแผ่นดินแม่ รวมตัวที่สุขุมวิท 11 พร้อมหยุมหัวกระเทยฟิลิปปินส์อย่างพร้อมมือ สุดท้ายกระเทยฟิลิปปินส์ก็ถูกรวบ และคุมตัวไปที่สถานีตำรวจเพื่อสอบสวน และสืบประวัติการเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายในประเทศไทย เรียกได้ว่าสาแก่ใจพี่กระเทยไปหนึ่งแมตช์เป็นหนึ่งในวันสำคัญของกระเทยไทยที่ต้องถูกจารึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ไทยสืบไปว่า ครั้งหนึ่งกระเทยไทยที่ไม่เคยตรงเวลา แต่สามารถรวมตัวกันตามเวลาได้โดยไม่ได้นัดหมาย